ได้นะ
ครับสวัสดีครับ
พร้อมยังเปิดไหม
วิ่งน้อง
โอ้โห เข้าเปิดไหมพอ
เกมเนี่ยมันจะผิดกติกาเขา
ไว้ออกกำลังกายวอร์มก่อนใช่ไหม เฮ้ยได้
โดนใคร เฮ้ย เฮ้ย บัตรตัน
ดักเลย
ผิด
ดักเลย
บัตรไปแกล้ง บัตรไปแกล้งโยหลายโยไม่อยู่เลย
อันแน่โห
ยืดก่อนยืดก่อน
แกล้งโยหลายโยไม่อยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ย ที่รอเลยได้อ้าขามาเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
มันได้สั่งให้มาตรฐานเนี่ย
ผมเหรอ
ไปพักเขาดิ
อาจารย์รู้เจตนาที่จะเล่นแล้ว นี่เนียนตา จันโอ้โห
หลบแล้วก็ยังโดนอีก ใครออกอ่ะ
พาเขางงเดี๋ยวพาเขางงไป
เล่นด้วย มาไป
นี่เนียนตาโอ้โห
ตายเลย
มองไม่เห็น
ไอ้ลิงเป็นไงวะ
นั่นแน่
โยไม่อยู่ไม่เป็นลิงเลยวะ
ไม่มีไม่ได้ลุ้นเลยเนาะ
เจ็ด
แกล้งบ่อย
ไป
เป็นลิงดีกว่าจะได้เข้าร่ม
อาจารย์รู้บอกว่าเป็นลิงเยอะยิ่งดีเขาบอกคนฉลาด ก็บอกแล้ว
เดี๋ยวพี่โอ เอาทฤษฎีของอะไรเนี่ยช่วยหน่อย
ให้
เล่นด้วย มา
อาจารย์รู้ เรียกอาจารย์รู้แล้วอ่ะ
ให้มาจะเล่นกลางนะบอลเลยก่อน
เอาเลยโทษ
แบบดูบ้างนะ ลิเวอร์พูลมันเนี่ย บัตรกลาง
โอ้ยเป็นลิงไม่ใช่แล้วนะ
ลูกโอ้
พอ
ไหนเห็นไหม
เอาเลย
ฮึบ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วสมบัติ
เฮ้ย
เอ้าโดนทำไมไม่เล่นอ่ะ
ผมยืนคอยอยู่ดันไปเขี่ยบอลออกข้างนอก
ไม่เล่นนะ
ไม่ยอมช่วยเล่นเลย
จะขยับขาอยู่
ไม่จะเล่นมันก็บอลจะได้ไม่ตายไง
ภาษาชีพได้เปล่าสุดแล้วเนี่ย
เล่นด้วย เล่นด้วย ทำไมเหมือนเดิมไปแล้ว โอ้โห
ขามันยาวขามันยาว
พอไหม
ฟิตด้วยช่วงนี้
เล่นด้วย
เวลาเข้าฟิตด้วย
เอา
ไอ้วิ่งจังแบกเหนื่อยชิบหายขอยืนเซนเตอร์สบายกว่าพี่บัตร
เล่นด้วย
อันแน่โอ้โหจอมซอย
เอา
โอ้โห
ไม่ฟาวหรอก
เขาไม่ได้ว่าอะไรนี่เปล่าแค่บอลเท้าต่อเท้าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา
นี่นะลุ้นกันเลยอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
ขามันยาวขามันยาว
ดีด้วยไหม บอก
ไม่เอาไม่เอา
จองกระถิ่นก่อน
โดนแล้ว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 เปลี่ยนทางกัน
ได้นะ
ไป
เฮ้ยนานเดี๋ยวมันต้องวิ่งอะไรเลยเราเนี่ย มันก็ออกเองอ่ะ
เจ็บขาไม่ทันขยับไม่ทัน
มา ยกขึ้นขึ้น
โอ้ได้
ฮึบกลับมา ต่อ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 ตายต่อตาย
การรู้ไปที่นี่
มา
ไม่ยอมมา
โอ้โห
ได้ ฮะ
ได้
จัดทาง
ได้ บอกรู้ละเราจับไปแล้วบอลนะบอล
วันนี้ต่ำมาตรฐาน
บอลมันจะหัวเราะบอกตั้งใจได้เลยอ่ะ
ว่าจะกำลังสะใจ
เขาเล่นไปบอลเขาจะเล่นไป
เอาเลยไหม โดน จนเนียนตา
โอ้โห
โอ้
แม่จ่ายไม่ตรง
เดี๋ยว เอาลงดีขนาดนั้นเลยไม่ต้องส่งอย่างนี้เลยมั้ง
โทษใครไม่ได้หรอกจ่ายไม่ตรง
เอาดีกว่ายังไม่ทันเลย
มาตรฐานมาตรฐานโลกเหมือนเดิม
เออ โอ้ยเดี๋ยวคิดเลย
มันสุกแล้วหกแล้วลูกอย่างเงี้ย
มันตกที่ ลมก็ไม่ตกนะ
เล่นด้วยเท่านั้นน่ะ
แน่นอนการทั้ง
นี่โอ้โห เฮ้ย มา
เชิญอาจารย์เชิญผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปีชา
เล่นด้วย ถ้าเตะไปโดนขาที่สามไหม
โอ้โหไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไหม
ไม่ไหม
ยก
ออกครับออกเยอะ
โอ้ยังไม่ออกเนี่ยไม่ตรงกันเดี๋ยวเขาตกลงกันก่อน
เอาเล่นไป
เขาตกลงก่อน
ไม่เป็นไร
ไม่เอานะเดี๋ยวหลบเลย
ตั้งควยเข้ามา
ปุ๊บ
สามอีก ไอ้โดนเจ๊แล้ว
โอ้ยเราเจ๊ละสาม ไป
ปุ๊บ
นี่มานี่นอน
ปิด
เห็นไหม
โอ้โห โดน
โอ้โห โดนอะไรเที่ยว
โอ้โห
โอ้ย
นั่นละ
ตายไปเขินจริงเลย
โอ้ย
ยังไม่ทันตั้งหลักเลย
อาจารย์อูก็ทำเป็นทั่ว
จ่ายลูกง่ายๆ
เรียกเลยนะเมื่อกี้พี่อูเรียกกันนะพี่อูบอกผิดอ่ะพอพี่อูเรียกแล้ว
เออเราเรียกแล้วเรียกผ่อนจ่ายด้วย
คือความพร้อมมันไม่ผิด
ของปลอมมา
เอ๊ะเนี่ยเห็นไหมเล่นแบบเนี้ย
จะดูโอ้ไม่ถึงถึง
กลางกลางกลาง
นี่โอ้ยเก่ง จัดทาง
เล่นด้วย
เรียกแล้วนะ
โอ้
โอ้โห
ยลูกซ้ายลูกเมื่อกี้ไม่ลงไม่ขึ้นนะ ใส่เท้าเด็ก โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เล่นด้วย
นี่เล่นด้วยด้วย
ไปเลยไกลๆเลยหาบอลนะ
จันอู โอ้ย โอ้ยิงหน้าดูเลยเว้ย
เฮ้ย
ยิง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหแม่น
โอ้โห กูไกลไปเลย
นึกว่าจะแตะไว้ก่อน
เฮ้ย
ผมจะแตะไว้ ไกลออกไปเลย
นี่ลูกเก่งแล้วแหละ
รุ่น
ลูกเก่งจะโดน
ใช่ไหม ถามก่อนนะ
ผ่านผมไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย
ลูกเก่งจะผ่านผมไม่ได้
เอาไปเลยนะ
โอ้รอด
เล่นด้วย
โอ้เลย
เฮ้ย
โอ้ยไหน
เฮ้ย
เออ
พี่เล่น ดีมาก
เออ
โอ้โห
นั่นเออ
เอ้ย เฮ้ย
ลูกนี้ต้องสมบัติแล้วว่าหรือไง โอ้นี่ต้องสรพงษ์นะ
เดี๋ยวกับเท้าก่อนไม่ไหวจับ มันบีบใช่ไหม
ซ้ายด้วยนะสมบัติเมื่อกี้มันซ้ายเลย
ตายแล้ว
เออ
ไป
เข้าขวา
จะดู
ให้คนนั้น
ตอนนี้ไงเขาจงไง ที่ผมจะไปขอเท้า
เล่นมาเลย
เห็นยืนทำตาปิดๆอยู่นั่นน่ะ
นั่นแน่
แม่
มาตรฐานชักเหมือนเดิม
เดี๋ยวก็ออก
โอ้โห มาเร็วเจี๊ย
โดนพี่มีจังว่ะ ไอ้โดนจะพี่จัง
แน่หรอก
เอว
อันนี้
เอว
มา โอ้ ดวนเลย
โอ้ย เหมือนสะดุ้งเลย
ดวนเลยดวนเลยดวนเลย ต้อง
อยากชกจังหวะ เอาพี่ทอน
โอ้โห โอ้โห
อ้าวกี่ที
เอา
โอ้โหได้นะไม่มีพี่โอ้
โอเค
เขาว่าไง
อาจารย์อูแกเก่ง
มันสามที
เดี๋ยว
เล่น
สาม
นะ
เล่น
เล่นนะ
คนที่สาม
เดี๋ยว
เออ
บัด
เฮ้ย
อ้าวหอมต้องเล่นเสียงนี้ดิ
ต่อไป
ปล่อยเขาเออ
เฮ้ย
เอาไปงั้นน่ะ
แม่แก
ไม่ต้องรับผิดชอบ
แย่งเขาเล่นแล้วไม่เล่น
เล่นมันถึงจะปล่อยเขา
บอกให้เขาดีใจ
ไม่ต้องรับผิดชอบต้องรับผิดชอบ
โอ้ชอบได้ปล่อยเขาก่อน
ปล่อยเขา
เล่นถึงจังหวะนิดนึง ดูจะก้าวขาแล้ว โอ้ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออสมบัติมา เล่น เออต้องอย่างนั้นแน่บอลนะจะมันนะ เออ ใจเย็นพงเออเจ๊ใจเย็น เออโอ้โห ลืมบอก
โอ้ดีใจดีใจ
พี่เขินว่าใจเย็น
ไม่โดนแขนหรอก
พร้อม เล่นด้วย
โอ้ย เจอลูกบล็อกเข้าไปนั่นนี่นะ
โอ้โห เล่นด้วย
มา
เดินเอา
เฮ้ยโอ้โห
ลงมาเลยลงมาเลย
ฮะ
มันน่าเกลียดเลย
โอ้ยไม่ใช่หรอกอย่างนี้ไม่ อย่างนี้ไม่ใช่ พี่อู๋ก็น่าเกลียดเกินโอ้โหจ่ายบอลให้เข้าขาเลย ถ้าจะเมื่อกี้นี่น่าเกลียด
บอลเข้าเท้าเลยละ เข้าเท้าเลยละ เล่น
โอ้โห
แม่บอกแล้วนะ
เอารับไป
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
พอดีพอดี
เอ้ย
โอ้ยใจเนี่ยโอ้โห
ผมแค้นมากผมเอาแค่ตัวนี้คนเดียว
ฮะ
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ยัง
ยังยังยัง
ได้
จัดโอ้
บัดล็อกพี่อูดอกดึงให้พี่อูดึงเยอะโอ้โหหมดติด
ต่อไป
พอดี
เขาเล่นอยู่ไง
ต้องอยู่แล้ว
วันนี้ของเสื่อม
ไปรอดเราไปรอดเราห้าป่ะเนี่ย
ไปรอดเราว่าของเสื่อม
เริ่ม
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจอของเสื่อม
ไอ้แกเกิน ขาดเลย
ดูเล่นนะ ไม่เอานะ มาโดน ใครเป็นอย่างเงี้ย เบาเบา
โอ้โหพอดีแล้วเนี่ย
ตกใจ เป็นอีกแล้ว
ของเสื่อมจริงว่ะ เวลารอดเราจากผ้ามาวะเอาพี่บัตรดิพี่บัตร
โดนต่ำก็มาตรฐานเลย
ใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เออมา โอ้โห ไม่น่า
ใจรู้เรื่องหรอกว่าแก
จังหวะแรกเลย
พวกเดียวกัน แกในใส่แกหมดอ่ะ
ผมมา
โอ้ย ฮะ แกใส่แกหมดอ่ะเพราะแกรู้ทางว่าแกทำเยอะ
ผมแข่งมานี่ก็ได้หน่อยเจ็บหนักอ่ะ อย่าเผลออย่าเผลอตั้ง เออ
ไม่น่าเกลียดต้องเอา
จะโดนทักไหม
เขาทักแล้วทักแล้ว
เอาเลยมา
ใครทักอ่ะ
โอ้โดนจะหลอกอะไรพี่งงเลยจ้ะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยว โอ้ เล่น ผู้กลางมา
โอ้โหหนักเป๊ะ
โดน โอ้โห ลูกขนาดนี้ลูกเดียว ทำไมอย่างนี้อ่ะ ฮะ
จาโน
เดี๋ยวจะทำเสียงอะไร
บัตรมั่ง
ดีมากช่วยเขาช่วยหน่อย
นี่เงียนตาไง
เราก็รออยู่เขาไม่มา
ท่าเยอะท่าเยอะได้ท่าเยอะ
ดีมากน้องมา ต่อได้
เอาวางสองวาง
ได้ เล่น
จริงมันน่าจะต่อได้
เสียงอะไรปึ๊ดเลย
ทำไมสายตาดีจังไหมเรานี่มันต้องรู้ก่อน
โดน
โดน มา เล่น
ไม่ไหวแล้ว
สวัสดีสมบัติดีน้องมันอย่างนี้แหละน้ำใจอ่ะ
ผมจะบอกว่าไม่ได้เป็นหลาน
นี่เอ้าโอ้ไม่ต้องตั้งหรอก คนมันน้อยอยู่เนี่ย